ตอนนี้เราไลฟ์แล้วนะคะที่ Facebook แต่ว่า วันนี้ พี่โอนะคะจิระอนงแมนโซ นายกสมาคมไทยอเมริกันแห่งรัฐแอริโซนาวันนี้มีน้องคนใหม่ น้องส้มครูส้มพิทยาพรหิงนะคะวันนี้จะมาคุยมาคุยกับเราในเรื่องหลายๆเรื่องเลยนะคะครูส้มแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะครูส้มนะคะ พิทยาพรหิงค่ะ วันนี้เราจะมาร่วมจอยกันกับพี่โอ๊นะคะ จะมาให้ความรู้กับทุกๆคนในเรื่องของอ่าครูสอนครูอาสาสอนภาษาไทยนะคะ ค่ะ
ค่ะได้เดี๋ยวขอสักครู่นะเดี๋ยวพี่ขอแชร์
เดี๋ยวขออนุญาตกดแชร์ไปที่
แชร์ไปที่หน้า หน้าเพจของตัวเองก่อนใครเข้ามาแล้ว ก็ มารายงานตัวนิดนึงนะคะว่ามีใครบ้าง แชร์ไปที่หน้าของ เพจส่วนตัวแล้วนะคะใครเข้าไป ชมที่นั่นก็ได้ เราพยายามที่จะมี ไลฟ์สดกันแบบนี้นะคะทุกทุกอาจจะสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วแต่ว่าเรามีเรื่องที่จะแชร์บ่อยขนาดไหนแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนอันดับแรกเลยเนี่ยเราเล่าเราเล่าให้ฟังคราวที่แล้วแล้วว่าเราจะมี โครงการฉีดวัคซีน ของโมเดอร์นานะคะร่วมกับสมาคมเกาหลีแล้วก็สมาคม พยาบาลเกาหลีแล้วก็ Maricopa County Department of Public Health จัดฉีดวัคซีนให้กับชาวเอเชียโดยเฉพาะนะคะทำไมเราถึงจะต้องจัดให้กับชาวเอเชียโดยเฉพาะเพราะว่าเราเข้าใจว่ามีหลายๆคนเนี่ยที่อยากจะฉีดแต่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าถึงบริการได้อาจจะไม่ถนัดภาษาไม่เก่งหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นแล้วนัดยากกว่านัดไม่ทันคนอื่นเขา ไม่มีคนช่วยเราก็เลยจัด ฉีดวัคซีนเฉพาะให้กับพี่น้องชาวเอเชียซึ่งมีซึ่งมีหลายชาติมารวมกันนะคะแต่ว่าทางสมาคมไทยเนี่ยรวบรวมคนไทยให้โดยวันศุกร์กับวันเสาร์ที่ถึงนี้แล้วนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เมษายน ของโมเดอร์นาก็จะฉีดเป็นสอง สองเข็ม นะคะเข็มแรก
ใช่ค่ะสองเข็ม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เมษายนแล้วก็ ใครที่อยากจะ ลงทะเบียนยังลงได้นะคะที่เว็บไซต์ของสมาคมเดี๋ยวทีมงานจะลงไว้ให้เว็บไซต์ของสมาคม Thai American A Z dot org ยังมีเวลาเหลือนะคะ ใครเปิดให้ สิบแปด up สิบแปด อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปสมัครได้เลย ฉีดที่ เอ ซี International Market นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อย่าลืมนะคะ
อย่าลืมนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
เราช่วยท่านได้นะคะในการลงชื่อ
ค่ะ เดี๋ยวครูส้มก็จะเป็นไปเป็นจิตอาสาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เจอกันนะคะพี่โอ๊ตจะไปวันศุกร์ใช่ไหมคะ ส่วนครูส้มจะไปวันวันเสาร์วันเสาร์เช้าถึงเที่ยง ถ้าใครไปวันนั้นเจอครูส้มนะคะ เราช่วยๆกันค่ะ ยินดีช่วยเหลือพี่น้องคนไทยทุกคนนะคะ และไปวันนั้นเราก็จะเจอหลายๆชาติใช่ไหมคะคุณโอ๊ตจะมีทั้งคนลาว
ใช่
คนเกาหลีใช่ไหมคะ
ค่ะมีมีหลายชาติเลยมีจีนมีเวียดนาม หลายชาติเรามาทำงานร่วมกันนะคะซึ่งก็จิตอาสาเขายังรับสมัครอยู่นะคะทั้งคนที่มี
อืม
background ทางด้าน medical ทางการแพทย์แล้วก็คนที่ไม่มี background ทางการแพทย์ก็สมัครได้ นะเพราะว่าก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่ที่จะต้องมาฉีดยาใช่ไหมคะแล้วก็คนลงทะเบียน
ใช่
คอยจัดให้ จัดบริการหลายๆด้านนะคะยังยังรับสมัครอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวทีมของเราจะส่งลิงก์ไว้ให้นะคะถ้าใครต้องการที่จะมาเป็นจิตอาสาก็ ของโครงการฉีดวัคซีนนี้นะคะลงชื่อไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็อ่ะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวอัปเดตเรื่อง เห็นพี่น้องบอกว่าเออตอนนี้รู้สึกเริ่มเริ่มสบายใจเริ่มออกมาท่องเที่ยวกันแล้วแต่ว่าไปไหนเรายังต้องใส่หน้ากากอยู่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเคสเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่าบางบางรัฐนี่มันก็มันก็อัพขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าวัคซีนเนี่ยถ้ามันก็จะช่วยให้เราไม่ติดไม่ติดโรคหรือว่ามีโอกาสน้อยลงมากที่ที่จะติดหรือถ้าติดก็ไม่ไม่หนักไม่ไม่เข้าโรงพยาบาลคือวัตถุประสงค์จริงๆของวัคซีนเนี่ยคือถ้า การป่วยน้อยลงถ้าคุณป่วยเนี่ยคุณก็ไม่หนักหรือว่าไม่เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ไม่ไม่เสียชีวิตนะมันจะฉะนั้นก็ถ้ามีโอกาสก็ นะคะฉีดวัคซีนไว้
ฉีดวัคซีนนะคะ และในวันนั้นนะคะเราก็มีทีม
อ่าไหน
อาสา เรามีจิตอาสาที่จะทำอาหารไปแจกในวันนั้นด้วยใช่ไหมคะคุณโอ๊คในวันที่ฉีดวัคซีน
ใช่ค่ะมี ใช่มี
รู้สึกว่าพี่พี่มะลิใช่ไหมคะลงชื่อมาบอกว่าจะไปช่วยในเรื่องอาหาร
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับจิตอาสาหลายๆท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจบางคนบอกว่าเดี๋ยวจะเอาน้ำไปช่วยนะ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ มีร้านอาหารไทยด้วยนะคะไหนช่วยลงชื่อไว้หน่อยพี่จำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> บอกมาแล้วแต่แต่ว่าไม่ได้จดไว้ก็เลยลืมอ่าใครเป็นสปอนเซอร์เรื่องอาหารเดี๋ยวเราจะประสานงานเพื่อที่จะเอานำอาหารไปส่งให้กับจิตอาสาในวันนั้นนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็อ่าครูส้มเราไปเรื่อง เรื่องครูอาสาเลยไหม
ได้ค่ะ วันนี้วันนี้นะคะก็อยากจะมาแจ้งรายงานรายละเอียดของ ครูอาสาสอนภาษาไทยโดยกงสุลไทยสนับสนุน โครงการนี้นะคะ คือวัตถุประสงค์หลักของโครงการของ ครูอาสาสอนภาษาไทยเราก็มุ่งเน้นให้สอนภาษาไทยให้กับเยาวชนไทยในอเมริกาของเรานะคะซึ่งสมาคมของเราก็เข้าร่วมโครงการ เพราะว่าเราอยากจะเห็นพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในรัฐแอริโซนาลูกหลานฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทยได้นะคะ ตอนนี้ในโครงการของเรานะคะ ก็มีผู้ร่วมโครงการทั้งหมด ห้า คนนะคะ ต้องขอบคุณจิตอาสา ห้า คนที่มาเข้าร่วมโครงการครูอาสาสอนภาษาไทยนะคะ สำหรับ ทีมหัวหน้าทีมเลยก็นำทีมโดยครูส้มค่ะพร้อมลุยกันนะคะครูส้มแล้วก็มีคนที่สองน้องพิราชเคอรินนะคะ หรือน้องหนึ่งอยู่ที่ทูซานน้องเป็นครูและมีวิชาชีพของครูด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่จะมาร่วมทีมครูอาสาของสมาคมไทยของเรานะคะ คนที่สามค่ะ น้องสมนึกและก็ คนที่สี่น้องโอ น้องโอกฤษสุดา ซึ่งสมนึกกับโอเนี่ยเราอยู่ในสมาคมไทยเราอยู่แล้ว และก็ยังมีจิตอาสาช่วยงานสมาคมเพิ่มอีกโดยการเป็นสมัครครูอาสาเพิ่มอีกนะคะ และก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และน้องนุชน้องน้องเล็กคนสุดท้ายเลยค่ะ น้องเน เนวิกาดำรงกวินนะคะ น้องเนเนี่ยขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาช่วย สมาคมไทยเราทุกๆด้านเลยนะคะ และตอนนี้น้องก็บอกว่าขอสมัครเป็นครูอาสาค่ะ อยากจะมาช่วยงานของสมาคม ตอนนี้สมาคมเราก็ส่งชื่อจิตอาสาสมัครครูสอนภาษาไทยไปทั้งหมด ห้า คน ขอบคุณมากนะคะ แล้ว เราจะเริ่มฝึกอบรมกันเมื่อไหร่นะคะ เราจะเริ่มฝึกอบรมครูอาสาก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะคะ ทั้งหมด หก วัน วันละ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที โดยเราจะฝึกอบรมผ่านทางซูม และทางกงสุลก็มีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่เชิญวิทยากรที่เป็นผู้มีความเชี่ยวชาญ ชื่อว่า
อืม
คุณครูสาลี่ศิลปกรรมนะคะ ศิลปธรรม คุณครูสาลี่เป็นผู้เขียนแบบเรียนภาษาไทย ที่ประสบผลสำเร็จในการสอนภาษาไทยในฝั่งของยุโรป แล้วตอนนี้คุณครูก็มาเป็นวิทยากรเพื่อที่จะฝึก เทรนคุณครูอาสาสอนภาษาไทยในฝั่งอเมริกานะคะ ตอนนี้คือรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้ฝึกอบรมกับคุณครูผู้มีความเชี่ยวชาญ
ค่ะ เป็นคุณครูที่มีชื่อเสียงมากเลยนะคะ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญพิเศษทางด้านนี้
ใช่ค่ะ
ว่าได้ผลจริง ๆ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็ลองสอ สอนลูกตัวเอง สอนเด็ก ๆ มาแล้ว เอ๊ะ ทำไมพูดไม่ได้ ทำไมเขียนไม่ได้นะ แต่ว่าคุณครูสาลี่เนี่ยนะ อันนี้น่า เรา เราตื่นเต้นมากที่จะได้ไปเรียนเทคนิคพิเศษของคุณครูสาลี่นะคะ
มีเทคนิคพิเศษ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ มีคำถามมาบอกว่า หลังจากอบรมแล้วจะเปิดสอนเมื่อไหร่อย่างไรตรงนี้นะคะหลังจากที่เราอบรมกันแล้วเสร็จเรียบร้อยทางสมาคมเราจะแจ้งวันเวลาและสถานที่ที่เราจะเปิดการสอนให้กับพี่น้องชาวไทย แห่งรัฐแอริโซนาทุกคนทราบนะคะเพราะฉะนั้นต้องติดตามสมาคมเราไปเรื่อยๆค่ะเราจะแจ้งแล้วก็รับสมัครและก็จะเปิดการสอนในเร็วๆนี้คาดว่าน่าจะเป็นเดือนหน้าได้เลยหลังจากที่เราอบรมนะคะ
ค่ะ ใครที่สนใจก็ส่ง message มาได้นะ เราจะได้รู้ว่าอ๋อมีคนสนใจมากน้อยขนาดไหนนะคะนะคุณครูคุณครูจะได้มีกำลังใจไปเข้าคลาส
ใช่ค่ะ
<laughs> ไปเรียนเต็มที่เพื่อที่จะมาสอนเด็กๆในชุมชนของเรานะคะ
ใช่ค่ะ เพราะตอนนี้เราเราต้องการเด็กจำนวนมากเลยนะคะตั้งแต่สิบคนขึ้นไปเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ใคร ฟัง ไลฟ์นี้แล้วนะคะสนใจอยากมีลูกอายุ สี่ถึงสิบขวบหรือสิบสองเราเดี๋ยวเราจะลงชื่อไว้นะคะเดี๋ยวเราจะจัดเป็นคลาสแบ่งเป็นระดับชั้นไปนะคะขอบคุณค่ะ
อืมค่ะขอบคุณมากค่ะน่าสนใจมากเลยแล้วก็เด็กๆจะได้พูดไทยอ่านเขียนไทยกันได้นะคะ เพราะว่ามันยากมากเลยนะเข้าใจว่ามาอยู่เกิดที่ประเทศนี้ถ้าเด็กเขาก็อยากจะพูดเหมือนกับภาษาที่เพื่อนๆก็พูดกันนะถ้าเราเราสอนภาษาไทยบางทีมันมันยากมากเลยคุณพ่อคุณแม่จะต้องใช้ความพยายามอย่างสูงหรือบางคนไม่รู้เทคนิคมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีก นะมีเทคนิคของครูสาลี่อันนี้จะช่วยได้เลย
อันนี้เป็นประสบ การณ์โดยตรงเลยค่ะ
ใช่ค่ะครูส้มก็ลองมาแล้วนะคะ
คือพยายามสอนลูกตัวเองนี่จะสอนยากที่สุดเลยค่ะ
อ๋อใช
เพราะฉะนั้น
่
ลมเอาเทคนิคเอาเทคนิคดีๆมาสอนลองดูนะคะ
ใช่
คาดว่าครูสารีจะมีเทคนิคดีๆซึ่งเขาทำและประสบผลสำเร็จในการสอนมาแล้วนะคะ
ค่ะเดี๋ยวรอชมนะคะแล้วก็พูดถึงจิตอาสาในนี้พี่อยากจะ เอ่อคุยกันเรื่องจิตอาสานิดนึงว่าทำไม ถึง ทำไมพวกเราอ่ะถึงอยากถึงทำงานจิตอาสากันเพราะว่าคนที่ทำงานให้สมาคมไทยทุกคนเนี่ยเป็นจิตอาสาทุกคนนะคะไม่ไม่ได้ค่าตอบแทนแล้วก็ให้เวลากับสมาคมเยอะมาก ก็อยากจะเอ่อพูดให้ฟังว่าเอ๊ะอย่างอย่างอย่าง อย่างพี่ถามส้มเนี้ยเออทำไมส้มถึงถึงชอบที่จะเป็นจิตอาสาส้มส้มชอบตรงไหน
มีความรู้สึกว่าการที่เรามาทำงานช่วยเหลือสังคมเนี่ยนอกจากเราช่วยสังคมแล้วเนี่ยเรายังพัฒนาตนเอง คือเมื่อก่อนนี้จะจะจะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยรู้เทคนิคในการใช้คอมพิวเตอร์อะไรมากเท่าไหร่พอเรามาอยู่ในกลุ่มที่จะต้องแชร์ไลฟ์หรือการทำโปรเจกต์การทำ black screen หรืออะไรต่างๆเนี่ยจะมาเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนๆจิตอาสาด้วยกันแล้วการที่มาร่วมจิตอาสาร่วมงานกับคนอื่นๆนะคะทำให้ได้เพื่อนค่ะได้เพื่อนเพิ่มขึ้นมีความสนุกสนานค่ะได้เพื่อนได้เพื่อนของลูกได้เพื่อนได้เพื่อนเราเพิ่มแล้วก็ได้เพื่อน ที่แตกต่างมากขึ้นนะคะ ได้แชร์ประสบการณ์ดีๆด้วยกัน และที่สำคัญค่ะ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและ
ค่ะ
กันมากขึ้น
อันนี้เห็นด้วยเลยว่าได้ได้เรียนรู้เพราะว่าแต่ก่อนนี้ตอนที่พี่ยังไม่ได้เข้ามาทำงานสมาคมไทยก็ ไม่เป็นคนที่ไม่กล้าพูดนะพูดไม่เก่งแล้วก็ถ้าจะให้ขึ้นไปพูดแล้วก็จะรู้สึกเฮ้ยพูดอะไรดีล่ะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ไมโครโฟนนี่ไม่อยากจะพูดเลยเพราะว่าแต่ก่อนรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเสียงตัวเองมันแปลกๆแต่ว่าพอได้มาทำงานสมาคมแล้วคนนั้นคนมีคนบอกเฮ้ยเสียงเสียงน่าฟังนะเราก็เริ่มเริ่มมีความมั่นใจในเสียงของเรามากขึ้นแล้วก็เริ่มที่จะมั่นใจที่จะพูดตอนนี้เนี่ยพอไปถึงงานปุ๊บเนี่ยไม่ไม่กลัวแล้วใครจะส่งไมโครโฟนให้ไปหาเลยไมโครโฟนอยู่ไหนไปหาไปหาไมโครโฟนแล้วก็เราเหมือนก็คือเราเริ่มชินละพอเราเริ่มมีประสบการณ์เราได้มีโอกาสพูดทำให้เราได้พัฒนาการพูดใครที่คิดว่าพูดไม่เก่ง
อือฮึ <laughs> <laughs> อือฮึ
เอ่อพูดกับออก Public ไม่เก่งมันต้องฝึกมันมันได้ฝึกแล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก่อนพี่แบบว่าพูด พูดไม่เก่งเลยนะแต่ว่ามันมันได้มีโอกาสใช้ได้เจอผู้คนที่จะต้องไปติดต่อกับเอ่อเพื่อนๆหลายๆชาติด้วยไม่ใช่ว่าเฉพาะคนไทยนะคะเราจะต้องพอพอเรามีสมาคมปุ๊บ่
ใช
มันจะเป็นศูนย์กลางที่อาคนคนกลุ่มเกาหลีเขา จัดฉีดวัคซีนเขาก็มาติดต่อเรากลุ่ม census เขาทำเก็บเก็บข้อมูล census ปีที่แล้วเขาก็เราก็เป็นตัวกลางได้นะคะแล้วก็เราก็จะเป็น
ใช่
กลุ่มกลุ่มลาวเขาก็ชวนเราไปทำงานเราก็จะได้ทำงานกับคนหลายๆชาติหลายๆกลุ่มซึ่งคนกลุ่มนี้ที่เข้ามาทำจิตอาสาเนี่ยจะมีจิตใจที่ชอบการให้เหมือนเหมือนกันแล้วเขาจะทำงานโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราทำงานกับกลุ่มนี้แล้วเรามีความสุขอะเราเราได้เราได้ให้คน
ใช่
เพราะว่าความสุขในการให้เนี่ยมันมันมันดีมันมัน
ยิ่งใหญ่
มันมียิ่งใหญ่มากกว่าความสุขในการรับ แล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราอิ่มใจตรงนี้แล้วเราในการทำงานแต่ละวันที่จะขับเคลื่อน
ใช่
สมาคมขับเคลื่อนตัวเองให้ทำทำทำไมต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงบางทีใช้เวลาทั้งวันเลยในการเตรียมข้อมูลที่จะมาคุยกันอย่างเงี้ยส้มก็มีปัญหาคอมพิวเตอร์
<laughs>
สามสี่ ชั่วโมงวันนี้ก็พยายามที่จะทำออกมาดีที่สุดนะคะขอบคุณมากที่ทุกคนทุ่มเทกันแล้วก็ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ให้พวกเรา มีสมาคมไทยแล้วก็มีศูนย์กลางที่ที่จะจะเป็นศูนย์กลางช่วยเหลือสื่อสารกับ
ใช่
ชุมชนเอเชียของเราได้นะคะ แล้วอย่างที่บอกได้เพื่อนใหม่เนี่ยคือบอกได้เลยว่าเพื่อนกลุ่มที่มาทำงานด้วยกันเนี่ยไม่เราจะไม่มีการนินทาเราทำงานกันแบบมีสาระ
ใช่
นะแล้วก็ เรื่องคนอื่นเราเราไม่พูดเลยและถ้าเกิดมีเรื่องความลับของใครที่มาปรึกษากับเราเราบอกเลยว่าอันดับหนึ่งเราต้องรักษาข้อมูลของทุกคน confidential เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า ตัวพี่เองก็เป็นล่ามรู้ดีเรื่องเราต้องรักษา
ใช่
personal information ของทุกคนนะคะ
อือฮึ
ทุกคนใครที่มาปรึกษาสมาคมไทยวางใจได้ว่าเรารักษาข้อมูลทุกคนเป็นความลับและเราไม่เคยพูดถึงบอกเลยว่าไม่ไม่ต้องไม่ไม่มีการพูดถึงคนอื่นในกลุ่มนี้เป็นเป็น positive environment มากถ้าเข้ามาทำงานด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ ก็คือเราได้เพื่อนเราได้เราได้เรียนรู้เนี่ยสำคัญเลยค่ะ และและที่ที่สำคัญยิ่งยิ่งใหญ่เลยนะคะ เรามีความสุขในการให้เนี่ยมันเป็นสุขที่มาจากมันมามันเกิดจากใจเราเนี่ยมันเป็นความสุขยิ่งใหญ่ มากๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทุกคนก็มีครอบครัวมีงานการเราก็ เอ่อ บอก บอกทุกคนว่าเรื่องครอบครัวเรื่องงานมาก่อน ถ้าเวลาที่เหลือถ้ามี
ใช่
อ่า มาก็มา มาช่วยกันทำงานสมาคมช่วยตรงไหนที่ถนัดก็ทำตรงนั้นนะคะ เรา เราเอาทำตามถนัดเลย เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีว่า ฟอร์แมต ว่าเราจะต้องทำงานยังไงกัน เราดูจากคนที่ ที่เข้ามา ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะประกาศทีมงานใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด คน ตอนนี้เราข่ยายขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ใช
แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครบ้าง
เรา บ้านบ้านเราหลังใหญ่ขึ้นค่ะบ้านเราหลังใหญ่ขึ้น
ว่าเราหลังใหญ่ขึ้น แต่บอกว่าคน
สมาชิกเพิ่มขึ้น
ค่ะ คนที่ทำงานเจ็ด
เราก็เราแล้วเราก็ พร้อมพร้อม ใช่ค่ะ
แล้วคน แล้วเรา เอ่อ เน้นความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่ง ช่วงนี้มีโควิด เราเจ็ดคนเนี่ย บางคนยังไม่เคยเจอหน้ากันเลย เป็นส่วนตัว เจอหน้ากันทางซูม เพราะว่าเราทำงานทางซูม ประชุมทางซูม แล้วก็ทำงาน virtual นะคะ ออก
ค่ะ
ทาง อ่า มีงานประชาสัมพันธ์ หรือว่ามีคลาสอะไร เราก็จะใช้ทางซูมตลอด อยากให้ทุกคนแบบว่า เอ่อ อันดับหนึ่งเนี่ย เป็นเรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน นะ ช่วง ช่วงโควิด
ใช่ สบายกายและก็สบายใจปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจ
อ่า ค่ะ อืม
นะคะ
อ่ะ
รายการต่อไปว่าไงคะพี่โอ๊เรื่องต่อไป
เรื่องต่อไป อ่า มีพี่ พี่ตุ้มฝากถาม พี่ตุ้มนวลัยฝากถามมาว่า emergency number เบอร์ฉุกเฉินที่จะติดต่อ ต่างๆได้เนี่ยนะคะ
อืม
นอกจาก นายวันวันแล้วเนี่ย จะติดต่อเบอร์ไหนได้นะคะ เอ่อ พี่ก็ลองค้นข้อมูลดูแล้วนะคะ เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ย หมายเลข เก้าหนึ่งหนึ่ง นายวันวันเนี่ย เป็นหมายเลข universal คือว่าโทรไปเบอร์เดียวเนี่ย ได้ทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะ ป่วย เรียกรถพยาบาล
อือหือ
ไฟไหม้ เอ่อ เรียกตำรวจ โจรขึ้นบ้าน อะไรต่างๆ โดนทำร้าย นายวันวัน และถ้าเกิด
จำง่าย
นายวันจำง่าย ได้ทุก ได้ทุกงาน แล้วถ้าพูดไทยพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง
ค่ะ
ขอล่ามได้ ล่ามไทยมี
ไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องภาษาถ้าถ้าคอในวันวันเอาจะพูดอะไรจะพูดภาษาอังกฤษพูดไม่ได้เขามีล่ามให้ค่ะมีล่ามให้นะคะ
ค่ะพูดช้าๆ ไม่นะคะ พูดพยายามสื่อสารช้าๆ ว่าขอล่าม ขอล่ามภาษาไทยนะคะ ขอ asking for Thai interpreter Thai translator ก็ได้นะคะ พยายามจะสื่อสารเขาว่าฉันพูดไทยเนี่ย เขาจะต่อล่ามให้ เพราะว่าพี่ก็ทำรับสายทางโทรศัพท์อยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ยังไม่เคยรับนายวันๆนะ ถ้ารับคนจะตื่นเต้นนะ
<laughs> ดีแล้วค่ะดีแล้ว <laughs>
อ่ะส้มส้มมีข่าวอะไรมาแชร์อีกไหม
อ๋ออยากถามค่ะว่าเอ่องานสงกรานต์พี่โอไปที่วัดไทยมาเป็นไงบ้างคะ
อ๋อวันนี้งานสงกรานต์ที่วัดสามัคคีที่อาปาชีจังชั่น สนุกสนานเป็นกันเองดีมากค่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆวัดนี้จะเป็นเล็กๆหน่อยซึ่งมันจะให้ความรู้สึกที่ต่างจากวัดใหญ่วัดใหญ่ก็จะคนคนเยอะกิจกรรมมากมายแต่ว่าที่นี่ก็จะ เหมือนเป็นครอบครัวเล็กๆ <coughs> พูดเยอะแล้วเสียงเสียงเริ่มหาย
<laughs>
เป็นเหมือนกับวัดที่จะรู้สึกอบอุ่นนะคะทุกคนก็จะมาทักทายพูดคุยกันแล้วก็กินข้าวกันเล็กๆแล้วก็มีมีมีการรำ
อืม
มีรำไทยมีขายอาหารไทย นะเหมือนกับคล้ายๆกับที่วัดอื่นใครที่
อืม
อยู่ใกล้ๆวัด สามัคคีแถบอาปาชีจังชั่นเข้าไปได้นะคะแล้วก็ใครที่พลาดงานสงกรานต์ยังมีวัน
ค่ะ
อาทิตย์หน้าอีกวันหนึ่ง ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้าที่วัดป่าแอริโซนาธรรมาราม
อืม
นะคะ นะใคร
ต้องต้องสวมหน้ากากด้วยไหมคะพี่โอ๊คไปงาน
ก็ค่ะสวมหน้ากากด้วยก็ดีค่ะแต่ว่าตอนทานตอนทานก็ถอดได้นะ
ค่ะ <laughs> ถ้าถ้าถ้าตอนทานไม่สวมหน้าอ่าสวมหน้ากากเนี่ยก็จะลดหุ่นไปในตัวนะคะอาหารจะไม่เข้าปาก
วันนี้แสบคอมากเพราะว่าเพราะว่าพี่ไปวัดสามัคคีพี่พูดเยอะมากอ่ะเพราะว่าช่วยเขาเป็น
อ่า เพราะว่าเจอคนไทยด้วยกัน
ช่วยเขาเป็น เอ็ม ซี พูดออกไมโครโฟนไม่ยอมวางเลยมั้ง
อ๋อ
ช่วยจับฉลากได้รางวัลได้รางวัลกันไปทั่วหน้าพูดเยอะจนแสบคอเลย
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่าอีกเรื่องหนึ่งที่ที่อยากจะประชาสัมพันธ์คือเรื่องของ การอบรมนะคะอันนี้อ่ะอุ๊บมองไม่เห็น อ่าเดี๋ยวอ่านให้ฟังแล้วกันเป็นเรื่องของอ่าที่ทาง องค์กร โอ ซี เอ นะคะจัดอบรมเรื่อง Situational Awareness Workshop Training ว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ โดน เกลียดชัง มีคนเกลียดชังชาวเอเชียเนี่ยมาทำร้ายเราเราจะรับมือยังไงเห็นมีพี่ถามมาเหมือนกันนะคะว่า
อือหือ ค่ะ
ในเรื่องนี้ เราจะรับมือยังไง เพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรา ตอบไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีคลาสวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะยี่สิบ
อือหือ
เวลาหกโมงเดี๋ยวเราจะแชร์
เช็คข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวแชร์ให้ดู
คือถ้าใครมีข่าวประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆนะคะฝากกับเรามาได้นะคะเราประชาสัมพันธ์ให้ทุกทุกข่าวที่ที่ที่สำคัญกับพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ อ๋อนี่ค่ะพี่โอแชร์มาแล้ว
ค่ะวันอังคารนี้นะคะถ้าใครว่างหกโมงเย็นก็มาเข้าคลาสนี้ได้นะคะก็ sign up ฟรีนะคะที่ Zoom เดี๋ยวเราจะ ส่งลิงก์ไว้ให้ว่าจะ sign up ยังไงนะคะหรือเข้าไปของ Facebook ของ โอ ซี เอ ก็ได้เขาจะมีลิงก์ นะถ้าใครสะดวกคืออบรมเป็นภาษาอังกฤษนะคะถ้าใครคิดว่า สะดวกก็เข้ามาอบรมกันได้จะได้รู้ว่าเราจะรับมือสถานการณ์ถ้ามีใครทำร้ายเราได้ยังไงนะคะ
อย่างไร ค่ะ
อ่าแล้วก็ มีอามี อันนี้มีคนฝากมาอีก
ช่วงนี้เรารับฝากเราเรารับฝากเยอะนะคะ
มีปฏิทิน
ปฏิทิน
ปฏิทินของกลุ่มไทย Heritage Arizona นะคะก็ได้ทำปฏิทินนะคะน่ารักนะคะแล้วน้องโอน้องโอที่เป็นรองนายกของเรานะคะได้เป็น Art Director เป็นผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ถ่ายรูปให้นะคะสวยงามถ้าใครอยากจะสนับสนุนหรืออยากมีปฏิทินไทยเป็นเจ้าของนะคะก็สิบเหรียญนะคะติดต่อได้ที่ มูลนิธิเอเชียนศิลป์ศึกษานะคะก็มีเป็นรูป สวยงามนะคะ อันนี้อ่ะ
สวยงามมากค่ะ
ฝากไว้นะคะพอดีไม่
และอีกข่าวหนึ่งค่ะจากปฏิทินของของ อ่าพี่หญิงฝากมานะคะสำหรับ พี่น้องชาวไทยทุกท่านที่อยู่ในรัฐแอริโซนา นะคะที่มีลูกมีหลานอายุ สี่ถึงสี่ถึงสิบสองขวบใช่ไหมคะสมัครสมัครถ่ายแบบปฏิทินได้นะคะตอนนี้คุณส้มมีลูกสาวสองคนค่ะแปดขวบกับสิบขวบตอนนี้ก็ส่งไปที่พี่หญิงแล้วค่ะพี่หญิงจะทำการคัดเลือกถ่ายแบบปฏิทินนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์มานะคะ
อืมค่ะแล้วก็ครั้งหน้านะคะก็จะเป็น สมนึกอ่าสมนึกก็จะมา แปลมาแชทไลฟ์กับเรานะคะ เพื่อที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ healthcare นะคะ healthcare เดี๋ยว แล้วก็สมนึกกำลังเตรียมตัวอย่างหนักเลยนะคะ
โอ้น่าสนใจ
แล้วก็เตรียมเตรียมสไลด์ presentation ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ
<laughs> ซ้อมหนัก
healthcare หนึ่งศูนย์หนึ่ง ว่า ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของการบริการสาธารณสุขในอเมริกาเวลาเราต้องใช้บริการ มี deductible มี copay มีอะไรอย่างเงี้ยมันแต่ละศัพท์แต่ละอันนะมันคืออะไรเพราะบางทีเราไม่เข้าใจมี นะคะแล้วก็อีกสองอาทิตย์อีกสองสองสัปดาห์นะคะเป็นวันอาทิตย์สมนึกก็จะมามาคุยกับเราเดี๋ยวพี่ขอเช็คนิดนึงซิว่ามีใครถามอะไรไหม
โอเคค่ะ
อ่า โอเค ก็คิดตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ หมดหมด หมดข้อมูลที่มาเราเตรียมมาแล้วแล้วก็เช็คดูแล้วไม่มีคำถามอะไรถ้ามีใครคำใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรก็ส่งมาได้ตลอดเวลานะคะหรือจะให้เราพูดอะไรคราวหน้าก็บอกได้วันนี้ขอบคุณครูส้มนะคะที่มาร่วมคุยกับเราในวันนี้แล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งอีกสองสัปดาห์นะคะแล้วก็
ได้
Good night
ค่ะ
take care นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
คุณนายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ